สวัสดี SK Channel นะครับวันนี้ผม อาจจะนำเสนอนะครับ ในการทำ โรงเรือนแบบ ดี ไอ วาย นะฮะแบบสบายๆนะฮะ อันนี้ผมเคลียร์พื้นที่นะฮะ คือแต่ก่อนนั้นมันจะมีขานะฮะ ต้นขานี้ก็ ก็ถอด ถอนออกมาหมดแล้วนะฮะก็ นี่เคลียร์นะฮะสำหรับการปลูกผักนะครับ ฮะ ส่วนโครงสร้างนะผมก็ใช้เหล็กนะฮะ ขนาด ครึ่งนิ้วนะฮะ ก็ครึ่งโครงนะฮะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะฮะก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหลือแค่กันสาบนะฮะที่ ยังไม่ได้ทำนะฮะ ฮะ อันนี้ใช้สำหรับปลูกผักนะกินเองนะครับ ส่วนต้นพริกนะฮะก็ผมก็ได้ทำการย้ายออกมานะฮะ ก็เหี่ยวแล้วนะครับ บางต้นก็เหี่ยวเพราะว่าราก ที่ ถูกเคลื่อนย้ายนะครับ เดี๋ยวดูสอง ถึงสามวันนะครับก็จะดีขึ้นนะครับ ก็ โปรดติดตามนะฮะเดี๋ยว อีกสองสามวันนะฮะ ก็จะซื้อหรือว่า จะลงเมล็ดพันธุ์นะฮะตอนนี้ก็กำลังเพาะอยู่นะฮะ โอเคนะฮะนี่โครงสร้างคร่าวๆนะฮะก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางในการทำ โครงสร้างนะครับเป็น โครงเรือนนะฮะ อันนี้แบบพลาสติกใสนะฮะ พี วี ซี นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม